เฮ้ย
เออตบตบมือให้เขาหน่อยนะ
โอ้
เออ
ไม่ร้อนจริงเหรอ
จุดแล้วบ่ฮ้อนครับ
จุดแล้วไม่ร้อน
ไม่บ่ฮ้อนครับ
จุดแล้วไม่ฮ้อนจุดแล้วบ่ฮ้อน อันนี้จะมีซับไตเติลนะครับ
อ๋อ
ทำได้เหรอ อ่ะดูลองดู ได้ไหมกี่นิ้ว กี่นิ้ว นิ้วเดียว ไปเช็คมีไหม ไม่สูบบุหรี่
ครับผม
ไม่เลย กี่นิ้ว นิ้วเดียว
ครับ
ได้เหรอ
ได้ครับเป็นโชว์ฝึกมาครับ
ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
เฮ้ย เออตบตบมือให้เขาหน่อยนะ
โอ้
เออ
ไม่ร้อนจริงเหรอ
เออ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  เฮ้ยคนที่นี่ความสามารถเยอะนะ
เอ้ย
เออเอออ่ะ
อ้า เนี่ย คนนู้นสิ
มันก็ทำได้
เดี๋ยวถ้าสุกก็กินได้แล้วเนี่ยบ้าเปล่า
เอาคนนี้ก่อน
ได้เหรอ ไม่แค่เมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่แสดงโชว์หรือ มันมันฟุกหรือเปล่า นะ
โอ้โห
สองสองนิ้วป่ะ สองนิ้ว
สองสองนิ้ว
สองนิ้ว
อ๋อ
อ้าวสองนิ้ว ฮะ
มันหลายหมด
มึงก็ไปเทซะชุ่มเลยล่ะ
กูฟังไม่ออกมาบอกว่ามันหลายโพดมันคืออะไร
อะไรนั่นแปลแปลว่าอะไรอ่ะ
อ๋อมันเยอะ
มันเยอะเยอะเกินไปอ๋อ
อ๋อหลายโพด
หลายโพด
สองนิ้วครับ
เออ
เออ สุดยอดอะ
เฮ้ย
อะไรนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นไม่ได้พาหลานกับกูเวียนหัวมากเลยตอนนี้
เอออยู่เนี่ยเอามันอยู่แป๊บนึง ดูท่าทางมันจะได้คนละเครื่องแหละโทรศัพท์อะ อะไรนะ สามนิ้ว ห้านิ้ว ห้านิ้ว อะไรนะ
ผมมีคนบอกดิมา
ไม่มีคนเว้าคืออะไรไม่มีคนเว้า
ไม่มีคนพูด
อ๋อไม่มีอ๋อไม่มีคน
ว้าวว้าวคนพูดอ่ะ
อ๋อพูดคือคือว้าว
เออ
อ๋อ ไม่ใช่กันนี่มึงเมื่อกี้นี่คุณแฟรงค์คุณก็ได้ยินเนี่ยเขาขอห้านิ้ว ฮะ
ไอ้ไปไอ้ไปไอ้ไปขอเขาเจ้ามันบอก เขาไม่ได้บอกเอง
บทเหี้ยอะไรเนี่ย กุ้งยิงเขาขอมาก็ต้องจัดให้เขา
เออไม่ต้องขัดใจเขา
ไอ้บอกเองได้ไหม
ใคร
ไอ้บอกเองเพิ่นบ่ได้บอก
เอาก็พูด
ผมฝึกมาแค่นิ้วเดียวไหม
อะไรเขาขอห้านิ้ว
บอกเพิ่นไม่เห็นเองที่ล่ะ
เออเนี่ยเนี่ยแม่มาขอห้า
เออแม่เนี่ยเห็นไหมแม่เขาอยากดู
แล้วก็ฮะ ท่านท่านเผาแม่หรือยัง
จะมาเผาแม่อะไรเยี่ยเขามาใช้บริการเขามามาเดินตลาดเนี่ย
เออ
ก็โชว์ให้เขาดูไหนว่าเล่นกายกรรมได้
แต่ยังว่ามันฝึกว่านิ้วเดียวจังหวะ
ฝึกมานิ้วเดียว เอาลองลอง
อ่าอ่า
ลองเฉยๆเออ ถือว่าโชว์ครั้งสุดท้าย
อย่าขัดใจเออ
เออครั้งสุดท้ายไป ดีดีก็รอด กลาง กลาง มึงกางแขนหาพ่อมึงเตะ ว่าบอกให้กางนิ้ว
เออ
เมียมึงเอ้ย โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่หลายปานนี้มันคือว่าว่างดอกไม้จันทร์หลุด
ต่อปากต่อคำ
พูดเก่งซะด้วย
เออ
อยู่ในห้าง อันตราย ในห้างอันตราย
อ่าหยอกเล่นหยอกเอาเอา